โหโหดสัตว์อะ
อันนี้มันแลกเรื่องกับผมเลยอะสูสีกับผมมากเลย
อันนี้โหด
พี่สู้กับผมกันเลยเพราะว่าผมว่ากากๆเลย
ไม่ได้โหดธรรมดาโหดสัตว์มากด้วย แต่ไม่เป็นไรพี่ชอบบอกคนโหด
โอ้ยชิคเก้ ตีแตกเลย
ตายเหรอ
ตายพี่ ไอ้ตีผมไม่รู้อ่ะผมเห็นเรื่องผมเต็มพี่มาตีผมทีเดียวตายเลย
แล้วลุมกูด้วยนะประเด็น
เล่วันนี้
I don't wanna
สวัสดีครับ
left.
สวัสดีครับพี่อาเล็ก
เล่นยูซีแลนด์ว่าไปเล่สามคนเลย
เดี๋ยวไปเล่น
ยิง
เดี๋ยวเพิ่งตื่นไงแล้วก็เดี๋ยวของในสมองเน็ต
อ๋อ
แต่แม่งไปเล่นทีนี่อันนี้เพชรหรือไดมอนด์
shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
ของพี่อเล็กไหวเหรอพี่
And on and on we'll go,
ไม่สู้ไปไม่พี่ชอบคน พี่ได้เลือดหมดเลย พี่ตีไม้หนึ่งแตกคู่รองเท้าแตกทั้งคู่นะ
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go,
โหทำหมดเลยกางเกงรองเท้าแตก รองเท้าเสื้อแตกเอ้ยกางเกงแตก
through the wastelands, through the highways.
อันนี้เล่นอะไรกันบ้างเนี่ย
อ๋อ
พี่ต้องจีแกปเปอร์อ้าวตายหนึ่ง
หัวหาย
เฮ้ยเฮ้ย
ชิคเก้พี่อเล็กโคตรโหดอ่ะ
เอฟซีอันอันเล็กค่ะชนะเล็ก
เออ
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ลืมไปเลยว่าอัดคลิปอยู่ <gasps> ชนะสองมันอ่ะ
โอ้
โอ้ชนะสองไอ้เหี้ย
โหด